I can still remember the first time that we kissed. Feeling like
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการมาเล่าประสบการณ์การทำ HIFU ครั้งแรกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปุ่นเนี่ยมีปัญหาที่กังวลใจอยู่ประมาณ สอง เรื่อง เรื่องริ้วรอยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหลักนะคะ เพราะว่าปุ่นรู้สึกว่าถ้าช่วงไหนทาครีมเยอะๆให้ผิวมันชุ่มชื้นดีเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คือมันจะจางลงแต่ไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคะ มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปุ่นเนี่ยรับได้เนอะปุ่นก็เลยคิดว่ายังไม่อยากจะไปฉีดสารต่างๆ ทีเนี้ยปัญหาที่เป็นเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเรื่องหน้าข้างนี้มันเหมือนบวมอะตรงเนี้ยมันบวมกว่าข้างนี้นะคะแล้วมันทำให้เหมือนคนหน้าเบี้ยวอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูป แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่จุกจิกแล้วเราหงุดหงิดกับตรงนี้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ตัดสินใจจะไปทำเนี่ยเป็นเพราะว่าเหนียงค่ะ คือเหนียงเนี่ยมาเยอะมาก ปกตินะคะ แค่ปุ่นก้มหน้านิดเดียวน่ะบานแผลออกมาอย่างนี้แล้วอะคือมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เสียบุคลิกมากๆ เลยนั่งศึกษาหาข้อมูลดูนะคะ ว่าเราจะทำยังไงดีที่โดยที่เราไม่ต้องไปฉีดอะไรแบบนั้นเนาะปุ่นก็ไปไปเจอมานะคะว่ามันมีการทำวิธีที่เรียกว่า HIFU นั่นเอง HIFU เนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ตอบโจทย์ปุ่นที่สุดเนาะเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะคะ ไม่เจ็บมากด้วย แล้วก็ราคาไม่สูงมาก ปุ่นก็เลยเออตัดสินใจละเลือกเป็นอันนี้นี่แหละที่จะลองทำเป็นครั้งแรกนะคะ ว่ามันจะช่วยยกกระชับหน้าเราได้จริง ก็เก็บเหนียงได้ด้วยเนาะอย่างที่ต้องการ ก็ผลพลอยได้ก็คือจะช่วยในเรื่องริ้วรอยที่มันดีขึ้นด้วย แต่ว่า HIFU เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มันมีการทำงานยังไงปุ่นจะมาอธิบายแบบละเอียดกันเลยค่ะ ก่อนจะทำอะไรเนี่ยปุ่นก็อ่านศึกษามาจนเข้าใจแล้วก็มั่นใจนะคะว่ามันโอเคปลอดภัย ก็จะมาอธิบายในรูปแบบบ้านๆของปุ่นแล้วกันเนาะถ้าตรงไหนผิดหรือยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าจะพยายามเรียบเรียงให้มันดูฟังเข้าใจง่าย แล้วก็เห็นภาพตามไปละกัน HIFU นะคะก็คือเป็นการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ชนิดที่เข้มข้นนะคะ ยิงเข้าไปในบริเวณนั้นๆ ที่เราต้องการทำคลื่นอัลตราซาวด์เนี้ยมันปลอดภัยนะคะ ไม่อันตราย การยิงแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ มันก็จะส่งอัลตราซาวด์เข้าไปลึกถึงชั้น SMAS ของผิว มันก็เลยจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นอ่ะหดตัวลง นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมมันถึงยกกระชับหน้าเราได้ ชั้น SMAS เนี่ยก็คือเป็นชั้นที่เวลาคนเขาทำการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ย คุณหมอศัลยกรรมเนี่ยเขาก็จะทำที่ชั้นลึกตรงนี้นี่แหละ เพื่อเป็นการเก็บกรอบหน้าใบหน้า อันนี้ก็คือหลักการการทำงานง่าย ๆของ HIFU นะคะทีนี้หลาย ๆ คนคงมีคำถามเนอะเราต้องยิงกี่ช็อตล่ะ ซึ่งอันเนี้ยปุ่นตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีจำนวนการยิงช็อตที่แตกต่างกัน แล้วก็ไม่เท่ากัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิว แล้วก็ปัญหาที่เรามีในบริเวณนั้น ๆ เวลาเราไปทำเนี่ยเราควรจะไปพบปรึกษาคุณหมอก่อน เพราะว่าคุณหมอเขาจะเป็นคนประเมินนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะทำทั้งหมดกี่ช็อตทำบริเวณไหนบ้าง ปัญหาที่เราเป็นเนี่ยมันคือตรงไหน หลังจากที่ปุ่นหาข้อมูลมาเต็มที่แล้วปุ่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออสนใจมากๆอยากทำเนอะเพราะว่า HIFU เนี่ยมันช่วยในเรื่องการยกกระชับเป็นรูปแบบที่ปลอดภัยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในการทำลักษณะเนี้ยมันก็จะมีอีกอย่างที่คล้ายๆกันเนอะนั่นก็คือ Ulthera นะคะ มันจะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นผลได้ชัดเจนกว่า HIFU แต่ว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ยการทำวิธีนั้นนะมันจะเจ็บกว่า มีราคาในการทำที่สูงกว่าเยอะพอสมควรเลยเนาะ ปุ่นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน advance เกินไป ปุ่นเอาแค่เบาๆ basic basic ก่อนเนอะในขั้นเริ่มต้นก็เลยมาจบลงที่ตัว HIFU นี่แหละค่ะเล่าไปแล้วเนี่ยทุกคนคงอยากเห็นบรรยากาศคร่าวๆหรือว่าขั้นตอนในการทำซึ่งปุ่นเนี่ยก็แอบเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะ จะได้เห็นแบบ real ๆไปเลยว่าเวลาทำเนี่ยมันเป็นยังไงแบบไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
วันนี้นะคะปุ่นมาที่Sowon Clinic นะ วันนี้นะคะก็คือจะมาปรึกษาคุณหมอโปรแกรมที่สนใจเนี่ยคือเป็น HIFU นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเออมันดูปลอดภัยดีแล้วก็ค่อนข้างเห็นผลนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ตอนนี้ปุ่นก็อยู่ในห้องทำทรีทเมนต์แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าแอบตื่นเต้นเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกในการทำเดี๋ยวตอนนี้อยู่กับคุณหมอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการทำ HIFU เนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างเนาะ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวหมอขอคุยก่อนว่าเออคุณปุ่นคาดหวังประมาณไหนบ้างหลังทำ HIFU คะ
เออปุ่นรู้สึกว่าเหนียงเนี่ยค่ะออกมาเยอะ แล้วก็หน้าตรงเนี้ยมันเหมือนเริ่มห้อยๆนะคะแล้วก็มีริ้วรอยตรงนี้บ้าง
อ๋อ โอเค
ก็เริ่มเริ่มเป็นกังวลค่ะ เพราะตอนนี้มันเริ่มเยอะขึ้น
โอเค เดี๋ยวหมอขออนุญาตประเมินก่อนนะคะ
ค่ะ
โดยการต้องจับก่อนนิดนึงนะคะ โอเค ของคุณปุ่นผิวตรงแก้ม คือหลักๆเนี่ยตรงแก้มค่อนข้างหลวม แต่ว่าตรงแถวๆเหนียงนี่คือแน่นอยู่นะทีนี้หมอต้องอธิบายก่อนว่าการทำงานของเครื่อง
อืม
HIFU เนี่ยมันจะช่วยอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยหนึ่งก็คือมันช่วยในเรื่องของการยกกระชับ ยิ่งถ้าจับแบบเนี้ยผิวหย่อนผิวหลวม ต้องใช้คำว่าผิวหลวมดีกว่าเนาะผิวหลวมๆแบบเนี้ยนะคะหลังทำเนี่ยคือมันหลวมเกิดจากเราเนี่ยอายุมากขึ้นเราสร้างคอลลาเจนลดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเรายิงเครื่อง HIFU ไปเนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเยอะขึ้นนะคะ
อืม
เหมือนเรากลับไปเด็กอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่จะได้เนี่ยก็คือว่าใบหน้าเนี่ยจะยกขึ้นกระชับขึ้นหลังทำทันทีประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เหลือเนี่ยคือเรารอให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นคอลลาเจนไฟเบอร์เนี่ยจะแน่นขึ้นเราจะรู้สึกได้ว่าผิวเราแน่นเราตึงขึ้นเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้วันนี้ที่จะเห็นเลยนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะเห็นว่าแก้มบริเวณนี้นะคะ ที่เวลามองเนี่ยจึ๊บแล้วมันจะโค้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้มีเป็นความโค้งเพราะว่าแก้มที่อยู่ตรงนี้มันหย่อนลงมาปิดกรอบหน้าเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นเส้นตรง
ค่ะ
เดี๋ยวหลังทำเสร็จตรงนี้จะ
อืม
smooth แล้วก็คมขึ้นนะคะเวลาถ่ายรูปด้านข้างจะรู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ที่อุ้มๆเนี่ยเดี๋ยวจะขนาดเล็กลง
อื
นิดนึงนะคะนะคะร่องแก้มเนี่ยจะตื้นขึ้นแต่จะไม่ได้ตื้นเยอะเหมือนกับว่าเราฉีดฟีลเลอร์นะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วข้อดีอีกตัวหนึ่งของการทำ HIFU ก็คือว่ามันสามารถเก็บริ้วรอยเล็กๆ ที่เกิดจากคอลลาเจนเสื่อมสภาพได้บริเวณหน้าผากหรือว่าใต้ตาเนี่ยนะคะริ้วรอยก็จะตื้นขึ้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
ประมาณ สองสาม วันเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าหน้าเราแน่นฟูใช้คำนี้เลยนะคะ
อื
เราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเราแน่นฟูขึ้น
ม
แล้วก็ผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือว่าหน้าใสขึ้น
อืมแล้วเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
เนาะ ใช่เหมือนเราได้ผิวใหม่เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ
อืมโอ้ดีค่ะแล้วมันเจ็บไหมคะคือที่ปุ่นกลัวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกไม่เคยทำก็เลยค่ะ
เนาะ ยังไม่เคยทำใช่ไหมคะอย่างนี้นะคะ
กังวล
จะบอกว่าไม่รู้สึกเลยมันก็ไม่ใช่เนาะทีนี้มันจะรู้สึกจืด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 เวลาที่ยิงความร้อนลงไปมันจะแบบจืดจืดจืดนิดหน่อย
อืม อืม
แต่ว่าอาจจะมีเสียวฟันได้บ้างแต่ไม่ถึงขั้นว่าเจ็บนะคะ
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่ามันมีความร้อนลงมาเนาะ
อืม โอเคนะ ก็ยังชั่วหน่อย ค่ะ
<laughs> ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นนะคะ
อืมใช้เวลาทำนานไหมคะ
ก็ปกติหมอทำเคสหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ นาทีถึงสี่สิบ นาที เพราะว่าเราค่อยๆเก็บทีละจุดเก็บละเอียดนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก่อนทำเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้แปะยาชาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
อืมค่ะ
เพื่อให้รู้สึกว่าโอเคเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าเจ็บมากหรืออะไรอย่างนี้เนาะนะคะ
อื มค่ะได้
ส่วนอันนี้เป็นหัว body คือมันสามารถแบบเก็บแขน
โอเคตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการทายาชาแล้วนะก็เดี๋ยวนั่งรอประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยทำเนาะ
ระหว่างที่ทำเนี่ยก็คุณหมอก็จะเน้นตรงช่วงที่มันมีปัญหามากๆก็คือตรงกรอบหน้าที่ปุ่นบอกว่าหน้ารู้สึกชอบเบี้ยวอะไรเงี้ยเนาะพอทำเสร็จเนี่ยรู้สึกได้นะคะว่ามัน กระชับขึ้นจริงๆเพราะตอนแรกเนื้อตรงนี้มันจะย้วยๆออกมาหน่อยแล้วก็แก้มตรงเนี้ยปุ่นก็จะห้อยๆลงมานิดนึงพอทำเสร็จเนี่ยมันก็เหมือนกระชับขึ้นจริงๆนะคะทีนี้หลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเจ็บหรือเปล่าเนาะก็เจ็บอยู่นะแต่มันไม่ได้เจ็บแบบ โหทนไม่ได้จะตายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะคือเจ็บแบบแป๊บๆมันจะมีบางจุดที่มันแบบจะมีจี๊ดๆนะมันจะเสียวๆจะเจ็บหน่อยนึงซึ่งมันก็มีบ้างบางช็อตที่แบบรู้สึกอึ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยเจ็บแบบทนได้แน่นอนค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวไปแต่ว่าจะถามว่าไม่เจ็บเลยไหมมันถ้าไม่เจ็บเลยเนี่ยจะไม่เห็นผลนะหลังทำ HIFU ทันทีเนี่ยจะเห็นผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งจะเห็นผลชัดเจนขึ้นนะคะณวันที่ปุ่นอัดวิดีโอนี้นะคะประมาณใกล้จะเดือนหนึ่งแล้วนะคะก็รู้สึกว่าหน้าเริ่มเข้าที่ขึ้นนะคะจริงๆแล้ว HIFU เนี่ยเหมาะสำหรับวัยช่วง ยี่สิบ ห้าถึงสามสิบห้า ปีนะ หรือจะมากกว่านั้นปุ่นว่าก็ไม่เป็นไรเนอะเพราะตัวปุ่นเนี่ยก็เลย สามสิบห้า ไปไกลแล้วนะ <laughs> คุณหมอก็ยังแนะนำให้ทำตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะดูมากกว่าว่าผิวเรามีปัญหามากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากมายเนี่ย HIFU เนี่ยตอบโจทย์นะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังเหมาะกับคนที่มีริ้วรอยร่องลึกไม่ได้เยอะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือเป็นการปรับรูปหน้าโครงหน้านะคะ ให้ดูกระชับเป็น V shape ขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเราอยากได้ V มากๆเนี่ย หรือว่าเรามีเนื้อเยอะมากๆ แต่อยากให้มันหดแบบฟึบลงมาเลยเงี้ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยได้ขนาดนั้น อาจจะต้องไปพึ่งเป็นพวกโบท๊อกซ์หรืออะไรแบบนั้นเลยเนาะ ปุ่นก็จะมาสรุปนะคะว่าความรู้สึกหลังการทำเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการทำ HIFU ในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ปุ่นชอบเลยนะคะ กับการทำ HIFU เนี่ยก็คือมันปลอดภัย นั่นก็คือสาเหตุที่เลือกทำนะคะ รู้สึกได้เลยว่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับเราเลย ก็คือมันไม่ทั้งบวมแดงเขียวอะไรไม่เป็นไรเลยนะคะ ใช้ชีวิตได้ปกติมากๆ ไม่มีผลกระทบเอฟเฟกต์ใดๆกับชีวิต ก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากๆที่เลือกทำ HIFU นะคะ มากกว่าการที่จะไปทำอย่างอื่นที่เรารู้สึกแบบกังวลที่จะทำมันนะเนาะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะคะ มันเห็นผลในระดับที่ปุ่นพอใจมากนะคะ กรอบหน้ามันชัดขึ้น ตรงขากรรไกรตรงนี้นะคะ มันเข้าแบบฟึบเข้าไปเลยอะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ หน้าปุ่นตรงนี้จะมีเนื้อเนื้อห้อยๆออกมาหน่อยนึง มันจะไม่เป็นแบบเส้นอย่างเงี้ยทุกคน เห็นไหมคะ เนาะ ซึ่งปุ่น happy มากๆเลยนะกับเรื่องนี้ แล้วก็ตรงเหนียงเนี่ย ก็ช่วยได้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือเพกออกมาอย่างนี้แล้วนะ คอนเซ็ปต์ของ HIFU เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ถ้าถามเรื่องริ้วรอยอะไรอย่างนี้เนาะ ปุ่นเป็นคนที่โบกสกินแคร์หนักอยู่แล้ว ไม่แน่ใจนะคะว่ามันมันเสริมกันหรือว่ามันเป็นเพราะ HIFU หรือว่าอะไรยังไงแต่โดยรวมตอนนี้หน้าปุ่นไม่ค่อยโทรมนะ เพราะว่านอนดึกบ่อยทุกวันนะคะ แต่รู้สึกว่าตื่นมาหน้าไม่โทรมเลยบางวันหน้าก็อิ่มกระจ่างใสนะ อันนี้ปุ่นตอบไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นผลพลอยได้ของเจ้าตัวนี้เต็มๆหรือว่ามันเป็นเพราะเราทาสกินแคร์คู่กันไปด้วยเนอะแต่เอาง่ายๆปุ่น happy กับสภาพผิวตัวเองตอนนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่โทรมกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ริ้วรอยใหม่ๆ ไม่มีเกิดขึ้น ริ้วรอยเดิมก็ดูจางลงด้วย พยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็ทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วที่สำคัญคืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ รวมถึงบุหรี่ด้วย มันจะเป็นการทำร้ายผิวนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับประสบการณ์การทำ HIFU ครั้งแรกของปุ่นนะ อยากบอกว่าวันที่ทำนะคะ ปุ่นตื่นเต้นมากๆเลยเนอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่กับปุ่นมากๆนะ แต่ว่าปุ่นมั่นใจแล้วว่าสิ่งนี้มันค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็น่าจะเห็นผล ซึ่งหลังจากที่ปุ่นทำเนี่ยปุ่นยอมรับเลยว่า happy มากๆนะ แล้วก็มีความคิดที่ว่าถ้าหน้ามันแผลอีกก็อาจจะไปทำอีกนะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับชีวิตเลย แล้วมันก็ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นมาก คือหน้าเราเป็น V shape ขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเก็บกรอบหน้าเก็บเหนียงอะไรเลย คือดีนะคะ หลังการทำก็ไม่ได้ดูแลตัวเองยากด้วยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ happy แล้วก็ตอบโจทย์กับปุ่นมากๆเลยเนาะ ปุ่นก็หวังว่าวิดีโอที่ปุ่นมาแชร์ประสบการณ์ในการทำ HIFU ครั้งแรกของปุ่นในครั้งเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนบ้างไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ปุ่นจะดีใจมาก ๆ เลย วันนี้ปุ่นก็ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย
I can still remember the first time that we kissed. Feeling